สวัสดีค่ะนี่คือที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พันเอกศักดิ์สิทธิ์ผู้กลั่นได้เข้ามอบตัวกับตำรวจในฐานะผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ขับรถชนพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรอิ่มวิทยาหรือหมอมุกแต่ว่าในเบื้องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะบอกว่าคำให้การของพันเอกศักดิ์สิทธิ์ต่างกับหลักฐานที่ตรวจสอบจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดต้องขอรอตรวจพิสูจน์หลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะวันนี้รับคำให้การแล้วต้องปล่อยตัวไปก่อนค่ะ พลตรีพิสุทธิ์เปาอินรองปลัดสำนักงานบัญชีทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมด้วยนายทหารพระธรรมนูญนำตัวพันเอกศักดิ์สิทธิ์ผู้กลั่นผู้อำนวยการกองกลางสำนักงานบัญชีทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนนครบาลพญาไทโดยอ้างว่าตนเองเป็นผู้ขับรถยนต์เฉี่ยวชนพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรอิ่มวิทยาแพทย์ประจำโรงพยาบาลพระมงกุฎจนได้รับบาดเจ็บสาหัส พันเอกศักดิ์สิทธิ์ให้การยอมรับว่าได้ขับรถ ขับรถยนต์คันดังกล่าวในวันเกิดเหตุจริงและมีปากเสียงกับพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรจากกรณีจอดรถยนต์ขวางทางเข้าออกคลินิกซึ่งตนเองไม่ได้ขับรถพุ่งชนแต่พันตรีแพทย์หญิงหทัยพรกระโดดเข้าขัดขวางจึงทำให้ตนเองไม่สามารถเบรกรถได้ทัน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่ายังไม่ได้ตั้งข้อหาและไม่ปักใจเชื่อว่าพันเอกศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ขับรถยนต์คันดังกล่าวเนื่องจากคำให้การขัดแย้งกับภาพวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้
รายที่มาพบพนักงานสอบสวนในวันนี้เนี่ยก็มาเล่าเหตุการณ์ในลักษณะว่า อืมขับรถออกไปแล้วก็ เกิดการเฉี่ยวชนไม่ได้เจตนาที่จะพุ่งชนอะไรประมาณนั้นซึ่งซึ่งมันยังไม่ตรงตามวงจรปิดบันทึกภาพมัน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  แล้วก็พยานที่เราได้มาก็ยังยังยังไม่เข้ากันในลักษณะที่เราจะเชื่ออย่างสนิทใจนะครับ
อาการของพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรขณะนี้อาการไข้ลดลงแล้วนะคะและต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดโดยมีการประเมินอาการตลอดเวลาโดยนายกแพทยสภาและคณะได้เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงและสอบสวนเชิงลึกของข้อกฎหมายด้านการรักษาเพื่อช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เรื่องการตรวจสอบคำให้การตำรวจบอกว่าคำให้การของสองฝ่ายตอนนี้ยังขัดกันอยู่นะคะต้องตรวจสอบความชัดเจนกันอีกครั้งโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการจงใจขับรถพุ่งเข้าชนหรือไม่ค่ะแต่สำหรับการตรวจสอบหลักฐานรถตามที่สำนักงานบัญชีทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนำมามอบให้ตำรวจพบว่าเป็นรถยนต์คันที่ก่อเหตุจริงติดตามรายงานจากคุณนริศราคินิมานค่ะ
หลักฐานการตรวจสภาพรถจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเช่นการเทียบที่ปัดน้ำฝนสีของรถและการเปลี่ยนกระจังหน้ารถเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานยืนยันว่ารถยนต์นิสสันซันนี่หมายเลขทะเบียนวแหวนคอควายหนึ่งสามห้าห้ากรุงเทพมหานครที่ส่งมาตรวจพิสูจน์เชื่อได้ว่าเป็นรถคันก่อเหตุจริง สมมติฐานข้อแรกหลังการตรวจสอบที่เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตคือการนำที่ปัดน้ำฝนที่พบในที่เกิดเหตุมาเทียบเคียงกลับพบว่าที่ปัดน้ำฝนด้านขวาของตัวรถไม่ใช่ที่ปัดน้ำฝนเดิมที่ติดมากับตัวรถและมีร่องรอยการเปลี่ยน
ที่ใบปัดน้ำฝนอันที่หักมานะครับก็หมายเลขที่หักเนี่ยมันจะมันจะมีหมายเลขหกสามศูนย์ศูนย์นะครับส่วนส่วน ส่วนที่ติดมาเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ยมันไม่มีหมายเลขซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อไหร่เราไม่ทราบแล้วส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่ติดมากับรถเนี่ยนะครับใบด้านซ้ายเนี่ยหกสามศูนย์หนึ่ง ที่ปัดซ้ายหกสามศูนย์หนึ่งที่ปัดขวาหกสามศูนย์ศูนย์นะครับ ที่ซึ่งเราไปเปรียบเทียบกับรถ นีโอที่เรามีอยู่นะครับปรากฏว่าด้านขวาเป็นหกสามศูนย์ศูนย์ด้านซ้ายเป็นหกสามศูนย์หนึ่ง เพราะนั้นที่ติดมากับรถเมื่อวานเนี่ยนะครับไม่ใช่อันเดิม
ข้อสันนิษฐานที่สองคือการนำสีที่พบกับที่ปัดน้ำฝนในที่เกิดเหตุมาเปรียบเทียบกับสีของรถยนต์โดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ผลพิสูจน์พบว่าสีทั้งสองชิ้นมีความสัมพันธ์กันและมีเนื้อสีเดียวกัน นอกจากนี้ทีมงานตรวจพิสูจน์ยังพบข้อสังเกตคือมูลนกใหม่ที่ติดอยู่ตรงที่ปัดน้ำฝนหากมีที่ปัดน้ำฝนติดอยู่จริงมูลนกจะไม่สามารถตกลงไปบริเวณดังกล่าวได้ ส่วนข้อความตัวอักษรที่ผู้ก่อเหตุเขียนบนกระจกรถของพันตรีหญิงแพทย์หญิงหทัยพรในขณะนี้ยังต้องรอการตรวจพิสูจน์ไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือว่าลายนิ้วมือแฝงที่มีการสัมผัสกับกระจกรถมีหรือไม่ ขณะที่ข้อกล่าวอ้างที่ว่าพันตรีหญิงแพทย์หญิงหทัยพรกระโดดใส่รถเองนั้นจากข้อมูลและการตรวจสอบเบื้องต้นผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจแสดงความคิดเห็นว่าหากมีการกระโดดใส่รถจริงฝากระโปรงรถจะต้องมีร่องรอยบุบหรือพบการหักเหของแสงที่บริเวณดังกล่าว
แต่ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าแทนที่จะใช้น็อตขันเนี่ยกับใช้สายไฟ บิดเป็นเกลียวรัดไว้ทั้งสองด้าน นะครับกระจังหน้านะ อันที่เป็นรูน็อตสองรูเนี่ยไม่มีน็อตสวมใส่เพื่อยึดแต่จะมีเป็นปลั๊กเป็นจุกพลาสติกเนี่ยอุดไว้ ซึ่งคงไม่ใช่มาจากโรงงานลักษณะนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้หรือไม่เนี่ยเราเราคงตอบไม่ได้แต่ว่าเราดูสิ่งที่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผิดปกติที่อยู่กับรถ
และนี่เป็นบางส่วนของการให้รายละเอียดของพันเอกศักดิ์สิทธิ์ผู้กล่ำที่เข้าพบตำรวจยืนยันว่าเป็นคนขับรถที่เกิดเหตุและยืนยันไม่ได้ขับพุ่งชนพันตรีหญิงแพทย์หญิงหทัยพร
หมอก็ผมผมไม่ทราบนะนั่นใครนะเขาก็มาทุบหลังรถผมเลยปั้งผมรถรถกูบุบเปล่าวะเนี่ย นะฮะรถบุบหรือเปล่าผมก็ เดี๋ยวแจ้งตำรวจเลยผมก็บอกนี่เขาก็ตะโกนกลับอยากแจ้งก็แจ้งไปเลย ผมก็ย้อนกลับมาจอดฝั่งตรงข้ามผมก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อจะแจ้งว่าถูกทุบรถ นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ลงไปดูว่ารถผมบุบหรือเปล่านะครับโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งก็สองหรือสามครั้งโทรไม่ติด ไม่นานนะช่วงกดโทรศัพท์ก็วกกลับมา ก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วกันแต่ยังไม่ได้คิดอะไรว่าจะไปทำอะไรนะครับก็ถ่ายรูปปุ๊บช่วงถ่ายรูปน่ะ เขาก็เดินออกมา เดินมาที่หน้ารถผมก็เดินมาทำไมก็มาขวางนะครับมาขวางอยู่ชิดหน้ารถเลยผมก็ค่อยๆเคลื่อนรถไม่ใช่พุ่งนะครับค่อยเคลื่อนเพื่อให้เขาหลบ ไม่รู้เขาดูหนังฝรั่งมากหรือเปล่าแทนที่เขาจะก็โดดขึ้นหน้ารถกระโดดกอดหน้ารถ รถผมก็ยังเคลื่อนไม่ใช่พุ่งนะครับยังเคลื่อนอยู่ จังหวะที่เคลื่อนเนี่ยความที่ตัวตัวเขาใหญ่ผมก็ไม่ทราบว่าใครตัวเขาใหญ่ เขาก็หัก หักข้ามปัดปัดผมก็ตกลงไป ตกลงไปผมก็ด้วยความตกใจผมก็ถอยหลังกลับกลัวจะเหยียบเขาอ่ะ ถอยหลังกลับ ก็เลยหักลบรถออก
ขณะที่ตำรวจระบุว่าคำให้การของพยานในที่เกิดเหตุกับคำพูดของพันเอกศักดิ์สิทธิ์ยังไม่สอดคล้องกันโดยเฉพาะภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดและตำรวจต้องการพิสูจน์ให้ได้ว่าการกระทำเป็นไปด้วยความจงใจหรือไม่ จากหลักฐานที่มีการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นเพียงหลักฐานทางกายภาพที่ปรากฏซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุส่วนการหาตัวผู้ก่อเหตุที่แท้จริงยังต้องมีการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลและข้อมูลทางการสืบสวนสอบสวนนริศลา คินิมานไทย พี บี เอส รายงาน
คุณผู้ชมคะเรื่องของการยิงนายกอบจจังหวัดลพบุรีคุณสุบรรณจิรพันธ์วานิชและเสียชีวิตไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางตำรวจก็ได้สเก็ตภาพคนร้ายจากการสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์นะคะวันนี้ทีมข่าวไทย พี บี เอส ได้อีกภาพสเก็ตหนึ่งมานะคะจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นศิลปินนักวาดภาพคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในที่เหตุการณ์พอดีนะคะเห็นเหตุการณ์หลังจากคนร้ายยิงนายสุบรรณก่อนจะหลบหนีด้วยรถจักรยานยนต์ที่มีคนขับรถจอดอยู่ค่ะ ซึ่งพยานคนนี้ยืนยันนะคะว่าจำลักษณะของทั้งสองคนได้และได้สเก็ตภาพเหล่านี้ออกมานะคะ
รายละเอียดของคนร้ายได้แล้วใช้เวลาวาดกี่วันคะ
เป็นภาพผลงานนะคะหลังจากที่ได้เห็น การปฏิบัติการยิงนายกอบจ เสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะพยานคนนี้ยืนยันด้วยนะคะว่าขณะที่คนร้ายลงมือยิงคุณสุบรรณได้สวมหมวกและแว่นตาเพื่ออำพรางใบหน้าแต่หลังเกิดเหตุคนร้ายย้อนกลับมาดูเหตุการณ์อีกครั้งโดยถอดหมวกและแว่นตาออกด้วยนะคะ และเมื่อคืนนี้มีรายงานว่าตำรวจได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ร่วมขบวนการได้แล้วหนึ่งรายอยู่ระหว่างการสอบสวน คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการพุ่งเข้าชนหมอมุกในคืนที่เกิดเหตุนะคะขณะนี้คำให้การของพันเอกศักดิ์สิทธิ์ยังขัดแย้งกับหลักฐานที่ได้ในกล้องโทรทัศน์วงจรปิดแต่สำหรับในคืนเกิดเหตุแล้วนะคะคุณประลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุพูดคุยกับพยานที่เห็นในเหตุการณ์เป็นความจริงอีกชุดหนึ่งที่ออกมาจากพยานค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันได้มายืนอยู่บริเวณหน้าบ้านของคุณหมอมุกค่ะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งซึ่งเป็นช่วงหัวค่ำใกล้เคียงกันกับช่วงในเวลาเกิดเหตุจริงคือช่วงประมาณสามทุ่มค่ะในวันเกิดเหตุนะคะคุณหมอขับรถมาถึงบริเวณหน้าบ้านของตนเองก็พบว่ามีรถยนต์คันหนึ่งค่ะจอดขวางหน้าบ้านอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะคุณหมอจึงไม่สามารถจอดรถเข้าที่ได้ค่ะในขณะนั้นคุณแม่ของคุณหมอจึงได้จดทะเบียนรถคันดังกล่าวไว้เพื่อจะไปประกาศตามหาตามร้านอาหารต่างๆในย่านนี้ในขณะที่คุณหมอมีภารกิจส่วนตัวเร่งด่วนจะต้องรีบเข้าไปทำในบ้านนะคะเธอจึงเดินเข้าไปในบ้านค่ะแต่เมื่อเดินกลับออกมาอีกครั้งเธอก็พบกับชายเจ้าของรถนะคะแล้วก็พบว่ามีการเขียนถ้อยคำต่อว่าเธอไว้ที่บริเวณรถของเธอซึ่งมีพยานยืนยันค่ะว่าเห็นเธอและชายเจ้าของรถมีปากเสียงกันเรื่องของที่จอดรถค่ะ เห็นเขายืนทะเลาะกับคุณหมอเหรอคะ
ครับผม
อ๋อตอนนั้นมีมีใครมีแค่เขากับคุณหมอสองคนเหรอ
ครับผม
ขณะนี้นะคะดิฉันได้มายืนอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามของบ้านคุณหมอมุกค่ะซึ่งหลังจากที่คุณหมอมีปากเสียงกับชายเจ้าของรถอยู่สักระยะหนึ่งนะคะเธอจึงกลับขึ้นไปบนรถเพื่อที่จะจอดรถให้เข้าที่ในขณะที่ชายเจ้าของรถคันนั้นนะคะก็ได้ขับรถของตนเองมายูเทิร์นอยู่บริเวณนี้นะคะและก็มาจอดรถเพื่อรอดูความเคลื่อนไหวของคุณหมอมุกอยู่ตรงนี้ค่ะซึ่งหลังจากที่เขาสังเกตเห็นแล้วว่าคุณหมอมุกจอดรถจนเข้าที่เสร็จเรียบร้อยและลงจากรถชายคนดังกล่าวจึงตัดสินใจขับรถออกจากจุดนี้เพื่อที่จะกลับไปยูเทิร์นกลับไปยังจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะนี้นะคะข้อมูลของทั้งสองฝ่ายยังไม่ตรงกันค่ะพันเอกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งยอมรับว่าเป็นคนขับรถนิสสันซันนี่คันดังกล่าวอ้างว่าเมื่อเขายูเทิร์นรถกลับมานะคะเพื่อที่จะมาถ่ายภาพหลังจากที่โดนคุณหมอมุกทุบรถนะคะเขาอ้างว่าคุณหมอมุกพยายามที่จะยืนขวางหน้ารถของเขาและดึงที่ปัดน้ำฝนออกในขณะที่เขาเองพยายามเคลื่อนรถออกจากบริเวณนี้จึงเกิดการชนคุณหมอมุกเกิดขึ้นในขณะที่ข้อมูลของพยานอีกหลายคนในที่เกิดเหตุยืนยันตรงกันค่ะว่าเห็นรถคันดังกล่าวยูเทิร์นรถกลับมาและชะลออยู่จนมั่นใจว่าคุณหมอมุกเดินออกมา ยืนอยู่ข้างบริเวณรถของตัวเองตรงจุดนี้จากนั้นรถคันนี้จึงเข้าชนคุณหมอมุกอย่างแรงจนร่างของเธอกระเด็นไปจากตรงนี้ถึงสามสิบเมตรโดยมีที่ปัดน้ำฝนลอยติดตัวคุณหมอมุกไปด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าขณะนี้นะคะข้อมูลของทั้งสองฝ่ายจะยังมีอีกหลายประเด็นที่ไม่ตรงกันแต่ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดซึ่งติดอยู่ที่สัญญาณไฟจราจรทางด้านหลังของดิฉันนะคะก็บันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะว่าหลังจากที่มีการชนคุณหมอมุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะชายคนดังกล่าวค่ะก็ได้ขับรถออกจากจุดเกิดเหตุไปอย่างรวดเร็วโดยมีการปิดไฟหน้ารถเอาไว้ด้วยค่ะ
ช่วงหน้าอดีตมือปืนรับจ้างที่คร่ำหวอดในวงการการเมืองมากว่า ยี่สิบ ปีเปิดใจกับไทย พี บี เอส นะคะบอกว่าเห็นสัญญาณรุนแรงที่หัวคะแนนจะต้องเผชิญโดยเฉพาะช่วงก่อนเลือกตั้งค่ะสักครู่ค่ะ